ทำไมนะเวลาปีศาจพันปีใช้มนต์เหล่านี้แล้วมันฟังคุ้นๆอ้อมีปีศาจยุคปัจจุบันที่ใช้มนต์บทเดียวกันเป๊ะได้เลยนี่หว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับผมมาด้วยหัวข้อที่ว่ามนต์ของปีศาจพันปีที่ปีศาจยุคปัจจุบันนี้ก็ใช้ได้นะครับคือศึกชิงตำแหน่งราชาโลกปีศาจในเรื่องกัชเบลเนาะเราเห็นอยู่สอง generation หลักๆนะครับก็คือเมื่อพันปีที่แล้วรอบหนึ่งแล้วก็มาสู่การต่อสู้กันอีกครั้งในรอบนี้นะครับก็กินระยะเวลาพันปีโดยที่การต่อสู้แต่ละรอบก็จะมีเด็กปีศาจหนึ่งร้อยตนที่เข้ามาร่วมการต่อสู้เพื่อเป็นราชานั่นเองครับโดยที่ว่าก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับคือพอทำคอนเทนต์กัชเบลไปเนาะเราก็ต้องศึกษาเรื่องมนต์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วพอไปไปมาปุ๊บเนี่ยเออผมก็รู้สึกว่าตอนที่ดูอนิเมะก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นคือเห็นว่ามนต์เนี่ยของปีศาจพันปีบางตัวมันคล้ายกับมนต์ของปีศาจยุคปัจจุบันจังเลยเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพอมาเจาะลึกเป็นชื่อมนต์ปุ๊บอ้อชัดเลยชื่อมนต์เดียวกันเป๊ะเลยอะไรเงี้ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกันซึ่งวันนี้ผมคัดมาเท่าที่ผมหาเจอนะเจ็ดบทครับผมที่ว่าปีศาจพันปีที่แล้วมีมนต์ชื่อเนี่ยเจ็ดบทนี้นะครับแล้วก็ปีศาจยุคปัจจุบันก็มีมนต์เจ็ดบทนี้เหมือนกันเหมือนกันชนิดที่ว่าชื่อมนต์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมอันนี้อ้างอิงจากชื่อมนต์ภาษาญี่ปุ่นที่แบบไล่เรียงดูกันมาเลยเนาะซึ่งมนต์ในอนิเมะที่ดูเนี่ยมีเจ็ดบทแต่ทีนี้จะมีส่วนเสริมของมนต์ original ที่อยู่ในเกมด้วยนะครับว่าปีศาจบางตัวเนี่ยแม้ในอนิเมะจะไม่ได้ใช้มนต์บทนี้ให้เราเห็นใช่ไหมแต่ว่าเขาเองก็สามารถที่จะใช้มนต์บทนี้ได้ด้วยในการ์ดเกมอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นคอนเทนต์ที่ต่อยอดมาจากช่วงที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าทำเรื่องเกี่ยวกับปีศาจพันปีที่แล้วไปเยอะมากเลยเนาะศัตรูคือไอ้นู่นศัตรูคือไอ้นี่มีการใช้มนต์นู่นมนต์นี่ก็จะมีมนต์เป็นเอกลักษณ์ของหลายๆตัวของพวกปีศาจพันปีที่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันมีมนต์ซ้ำที่ผมจะเอามาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ก็จะยกชื่อมนต์เนาะปีศาจของพันปีที่แล้วที่ใช้มนต์นี้ปีศาจยุคปัจจุบันที่ใช้มนต์นี้นะครับแล้วก็มีข้อสังเกตอื่นๆอะไรยังไงที่น่าสนใจผมก็จะเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังมนต์บทแรกเลยคือ บิไรส์ ครับผม บิไรส์ นะครับก็จะเป็นมนต์ที่โลบโนสเนี่ยมีการใช้ให้เราดูโดยที่ว่าโลบโนสเนี่ยสู้กับกัชในช่วงแรกนะครับมนต์ บิไรส์ มันคือมนต์ยิงลำแสงที่ตัวของโลบโนสเนี่ยจะยิงจากดวงตาของเขาโจมตีใส่กัชตุ้มตำตุ้มตำแล้วทีนี้เนี่ยของที่โลบโนสใช้สังเกตว่ามันจะมีการยิงกระเด้งกระเด้งกระเด้งแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีกัชได้ด้วยนะครับอันนั้นก็คือเป็นมนต์ บิไรส์ และถ้าพูดถึงปีศาจพันปีที่ใช้มนต์ บิไรส์ ได้นะครับคือเอลโจครับผมแล้วก็โทรว่าครับซึ่งเอลโจเนี่ยเป็นน้องนางฟ้าตัวนี้นะครับก็ใช้มนต์บทเดียวกันเป๊ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าในอนิเมะนะครับเอลโจเขาจะมีมนต์เวอร์ชันอัปเกรดของ บิไรส์ โจมตีใส่เคียวมาโระได้แบบน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมอีกครับอย่างเช่นกันบิไรส์อย่างนี้ที่สามารถยิงสาดเป็นเหมือนสายฝนลำแสงโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับแล้วปีศาจอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้มนต์ บิไรส์ ได้ก็คือโทรว่า โทรว่าเนี่ยเป็นตัวอนิเมะ original ที่อยู่ใน part ของปีศาจพันปีนะครับเป็นหนึ่งใน Silent Ruler ซึ่งมนต์บีไรส์ก็เป็นมนต์ธรรมดาธรรมดาที่โทรว่าใช้ได้ไม่มีอัปเกรดอะไรมากมายครับผมทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่ามนต์บีไรส์ที่เป็นของโลบโนสแล้วก็เอลโจนะโทว่าเนี่ยไม่มีข้อมูลตรงนี้บอกแต่เอลโจกับโลบโนสนะครับมีข้อมูลบอกว่าเขาเป็นปีศาจธาตุแสงครับซึ่งธาตุแสงก็คือยิงพวกลำแสงอะไรพวกนี้ก็คงไม่แปลกใจอะไรที่เป็นมนต์บทเดียวกันเป๊ะอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้มันจะมีมนต์ original ที่เป็นเกมมนต์สามบทที่โลบโนสใช้ได้ในเนื้อเรื่องนะครับในการ์ดเกมจะมีมนต์ของโลบโนสเพิ่มมาอีกสามบทคือ บีเรโอเรสครับผมคือเป็นมนต์ที่ยิงวงแหวนลำแสงนี้โจมตีใส่ฝ่ายกันส์บีไรส์โลบโนสก็ใช้ได้ในการ์ดเกมนะครับแล้วก็ไดบาร่าบีรันกาครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมนต์ที่แบบสร้างเทพขึ้นมาแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นมนต์ที่เอลโจใช้ทั้งหมดเลยครับเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เข้าใจว่าบีไรส์เนี่ยเป็นมนต์บทเดียวกันเป๊ะในอนิเมะแต่พอเป็นมนต์ของ original ในเกมปุ๊บก็จะมีสามบทเพิ่มเติมอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะครับและมนต์บทต่อมาจะเป็นมนต์ที่ชื่อการอนนะครับการอนเนี่ยเป็นมนต์ที่เอาไว้ยิงเหล็กในการโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ปีศาจยุคปัจจุบันที่ใช้มนต์บทนี้ก็คือมารุสนะครับผมอ่ามาช่วงแรกอีกแล้วสำหรับเจ้าปีศาจตัวนี้ ซึ่งในช่วงที่มาต่อสู้กับกัชนะครับที่จริงมารุสเขาก็ใช้มนต์หลากหลายให้เราเห็นอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ว่ายิงเหล็กเข้ากระแทกด้านหน้าโดยตรงเราก็จะเห็นปีศาจพันปีอีกหนึ่งตัวมีการใช้งานให้เราเห็นนั่นก็คือบอบาร่าครับบอบาร่านะครับผมก็จะมาต่อสู้กับกัชในช่วงต้นของ part ปีศาจพันปีนั่นแหละนะครับตอนนั้นก็คือปาร์ตี้ยกทัพมาเลยจัดการกับกัชจังให้ได้เลยนะเหล่านักรบปีศาจพันปีทั้งหลายเอ๋ยตอนนั้นก็จะมีด็อกมอสมีเอลโจนะไอตัวที่ใช้บีไรส์เมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีบอบาร่านี่แหละและในการที่ว่ามารุสกับบอบาร่าเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้มนต์เหล็กได้ในมนต์ของเกม original อีกแล้วครับผมมีมนต์เหมือนกันคือกีกาโนการันส์ครับซึ่งกีกาโนการันส์ก็จะเป็นมนต์ที่สร้างเหล็กควงสว่านโจมตีแบบนี้ใส่ศัตรูได้นะครับโดยที่ว่ามารุสก็ไม่ได้ใช้มนต์นี้ในอนิเมะให้เราเห็นเนาะออกเป็นแนวแบบว่ากีกาโนการันส์แทนมากกว่าครับซึ่งที่จริงมันก็คงไม่ได้แปลกอะไรอยู่แล้วนะครับกับการที่ว่าเนี่ยปีศาจธาตุเดียวกันอย่างนี้เนาะก็สามารถที่จะใช้มนต์บทเดียวกันเป๊ะได้ครับและมนต์บทต่อมาอาร์คครับผมอาร์คก็จะเป็นมนต์พ่นน้ำนะครับซึ่งอันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมมนต์ของน้องปาร์ตี้ผู้น่ารักนี้นี่เองนะเวลาปาร์ตี้ใช้ก็จะยิงน้ำออกจากมือของเขานะครับในการที่จะพุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเป็นปีศาจพันปีอันนี้น่าสนใจครับผมที่ใช้อาร์คได้นะครับปีศาจตัวนั้นมีชื่อว่าเกริวออสครับเป็นปีศาจพันปีที่มีลักษณะเป็นมังกรน้ำแบบนี้นะครับผมซึ่งเวลาเขาใช้มนต์อาร์คเนี่ยครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีมือยิงใช่ไหมเวลาใช้อาร์คในการโจมตีนะครับมันก็จะเป็นการพ่นน้ำของเขานะครับผมใครที่รู้จักโปเกมอนก็ให้นึกภาพเกราดอสยิง Hydro Pump อะไรประมาณนั้นเลยครับซึ่งด้วยความที่ว่าตัวใหญ่กว่าเนาะปริมาณน้ำที่ออกมาจากมนต์มันก็จะเยอะกว่าได้ด้วยประการฉะนี้แต่ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่ามนต์บทนี้นะครับผมเกริวออสใช้ให้เราเห็นเฉพาะในอนิเมะเท่านั้นเพราะข้อมูลเขาเขียนกำกับไว้เลยว่าเป็นมนต์ original ของในอนิเมะเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อ่านมังงะอย่างเดียวจะไม่ได้เห็นเกริวออสใช้มนต์บทนี้นั่นเอง และมนต์บทต่อมาเลยครับผมกรันเซนครับกรันเซนเป็นมนต์ที่สร้างกระบอกขึ้นมาแล้วก็ใช้ยิงพลังหินโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ปีศาจยุคปัจจุบันที่ใช้ให้เราเห็นก็คือจะเป็นเอชูรอสครับเอชูรอสก็จะเป็นปีศาจหัวกะทิที่มาปะทะกับกัชมาตอนนั้นก็คือมีมนต์ เจ็ดแปด บทอย่างนี้ในการที่จะมาเล่นงานกัชได้เป็นปีศาจที่มีความร้ายอยู่พอประมาณครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นปีศาจพันปีที่แล้วครับผมมากับแก๊งของเอลโจแล้วก็บอบาร่าเมื่อกี้นะครับนั่นคือด็อกมอสตัวนี้ด็อกมอสนะครับก็เป็นปีศาจพลังธรณีเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้มนต์แบบแนวดินหินโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นวิชาถนัดของเขานะครับเพียงแต่ว่ามนต์ของเขาก็จะออกเป็นทรงอื่นไปแต่มีมาเหมือนกันเป๊ะก็คือการเซนที่ใช้ในการยิงพลังหินโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองครับและมนต์บทต่อมาอามูรุกครับผมอามูรุกนะครับเป็นมนต์ที่เสริมพลังแขนของตัวเองให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต่อยอีกฝ่ายหนึ่งให้แหลกกระจุยได้เลยซึ่งมนต์บทนี้นะครับผมปีศาจยุคปัจจุบันที่ใช้ได้มีชื่อว่าคิกร็อบครับคิกร็อบก็จะเป็นเจ้าปีศาจตัวนี้นี่เองครับซึ่งในบทบาทแล้วนะครับผมเขาเป็นผู้ที่เผาหนังสือของน้องโยปโปไปนั่นเองครับซึ่งคิกร็อบเนี่ยมนต์ของเขาก็จะเล่นกับเรื่องแขนเยอะนะครับผมใช้อามูรุกเนี่ยเสริมพลังแขนต่อยอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นมนต์แบบว่าใส่ไฟเข้าไปที่แขนโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เปลี่ยนแขนตัวเองให้กลายเป็นกรรไกรยังทำได้เลยครับเออเพราะฉะนั้นแล้วปีศาจตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนกับการที่ใช้มนต์พลังแขนของเขาได้เป็นอย่างดีแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นปีศาจเมื่อพันปีที่แล้วนะครับผมที่สามารถใช้มนต์บทนี้ได้นะปีศาจตัวนั้นคือกันสึครับผมกันสึก็จะเป็นปีศาจตัวนี้นะครับผมเป็นปีศาจที่โอ้โหใส่ชุดเกราะซะแบบไม่เห็นสีหน้าอะไรพวกนี้เลยนะโดยที่ว่าปีศาจตัวนี้สู้กับเคนโจเม่นะครับดั้งเดิมแล้วใช้อามูรุกได้แล้วก็มีกีกาโนอามูรุกครับผมมนต์เวอร์ชันอัปเกรดแต่ให้เข้าใจว่ามนต์ระดับกีกาโนของอามูรุกนะครับกันสึเท่านั้นที่ใช้ได้เนาะส่วนของคิกรอบก็จะเป็นมนต์ไปอีกสายหนึ่งนั่นเองครับและมนต์บทต่อมากีกาโนบีเรสครับผมกีกาโนบีเรสนะครับจะเป็นมนต์ของเบอร์โกในยุคปัจจุบันนะครับผมเจ้ามังกรตัวนี้ซึ่งสามารถใช้มนต์แบบว่าพ่นไฟโจมตีใส่อีกฝ่ายเป็นมนต์พื้นฐานได้แต่ว่ามนต์กีกาโนบีเรสก็เป็นมนต์เวอร์ชันอัปเกรดอยู่แล้วนะครับส่วนปีศาจพันปีที่ใช้ได้นะครับมีอยู่ถึงสองตัวเลยปีศาจตัวแรกก็คือเจ้านี่ครับผมเทนชินนั่นเองครับเทนชินนะครับผมออกเป็นแนวแบบว่าอสูรกายแบบนี้นะครับดูไม่ค่อยมีพลังไฟเท่าไหร่แต่ว่าตัวของเขาสามารถใช้มนต์กีกาโนบีเรสนี้ในการพ่นไฟที่รุนแรงออกมาได้เช่นกันครับก็เป็นข้อสังเกตคล้ายๆกับของเกริออสกับปาร์ตี้นั่นแหละนะว่าตัวของเทนชินอย่างเงี้ยเขาจะดูแล้วตัวเล็กกว่าเบอร์โก้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอานุภาพเปลวไฟที่ออกมาก็น่าจะมีความแตกต่างกันเช่นกันด้วยนอกจากนั้นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้กีกาโนบีเรสได้ในปีศาจพันปีนะครับคือตัวนี้ครับผมคามักครับคามักนะครับก็จะเป็นปีศาจออกแนวเหมือนมนุษย์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วมนต์กีกาโนบีเรสที่จะใช้ในการพ่นไฟก็ควรจะปล่อยออกจากมือเป็นหลักนั่นเองนะและมนต์บทต่อมาเอจัสการอนครับเอจัสการอนนะครับถือเป็นมนต์อัปเกรดของการอนที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับผมแหมก็มีมนต์เวอร์ชันอัปเกรดแบบนี้นะครับปีศาจที่ใช้มนต์การอนเวอร์ชันอัปเกรดได้ในยุคปัจจุบันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมารุสนี้นี่เองครับซึ่งมนต์บทนี้นะครับมันเป็นมนต์ที่ยิงลูกตุ้มติดโซ่โจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งดูแล้วเนี่ยการที่จะยิงโจมตีแบบไหนก็อยู่ที่ปีศาจตัวนั้นจะดีไซน์ด้วยนะครับโดยที่ตัวมารุสเนี่ยภาพจำสำหรับผมเลยนะ มารุสใช้มนต์บทนี้ในการที่จะเผด็จศึกเซลชิลของ ที โอ ได้นะครับคือ ที โอ เนี่ยเวลาเขาใช้เซลชิลมันจะเป็นมนต์กลางเป็นครึ่งวงกลมขึ้นมาปกป้องตัวของเขาที่อยู่บนผืนดินนะครับแต่ว่าเอจัสการอนที่มารุสเขาใช้นั้นนะครับมันก็จะมุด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 พุ่งเข้าไปใต้ดินเพื่อโผล่มาโจมตี ที โอ จากข้างใต้ได้นั่นเองครับเออมีอานุภาพเบอร์นั้นเนาะส่วนปีศาจพันปีที่แล้วที่ใช้ได้จะเป็นปีศาจที่มีชื่อว่าเรซ่าครับผมเรซ่าก็จะเป็นปีศาจเด็กหัวเขียวตัวนี้นะครับได้ปะทะกับคิโยมาโระเนี่ยเรียกว่าเป็นปีศาจพันปีตัวแรกๆเลยนั่นแหละนะที่ว่าโซฟิสตอนนั้นเขาปลอมตัวเป็นหลอดใช่ไหมแล้วก็จะมาชวนกัชคิโยมาโระมาร่วมทีมกันใช้ปีศาจพันปีในการกวาดล้างพวกปีศาจที่ยังเหลืออยู่เนาะซึ่งตอนนั้นก็จะมีปีศาจสามตัวนี้นะครับแล้วทีนี้เราจะได้เห็นว่ามีเรซ่าที่สามารถใช้เอจัสการอนเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมยิงพลังโซ่เหล็กติดตุ้มตรงปลายนะครับแล้วก็เอาไปรัดตัวของกัชซึ่งกัชเองก็สามารถสลัดหลุดจากมนต์นี้ได้แล้วก็รีบเข้าไปกอดเรซ่าเลยครับผมบอกว่านายนะไม่ต้องต่อสู้แล้วนะฉันรู้ว่านายก็เป็นผู้ที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันอย่าไปทำตามที่เจ้านั้นมันบงการสินะครับเรียกว่าเป็นปีศาจที่มีบทสั้นๆนะครับให้กัชเผาหนังสือทิ้งไปอย่างรวดเร็วครับผมและคราวนี้ก็จะมีมนต์อีกบทหนึ่งมนต์บทนี้นะครับอ้างอิงกับปีศาจยุคปัจจุบันได้ค่อนข้างยากนะมนต์บทนั้นมีชื่อว่ากีกาโนวีกากาครับกีกาโนวีกากานะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นมนต์ของเฟอินใน original ของเกมครับผมซึ่งมนต์บทเนี้ยเฟอินไม่ได้ใช้ให้เราเห็นในอนิเมะแต่อย่างที่พูดมาตลอดเนี่ยว่ามนต์ที่เป็น original ของเกมผมก็จะหยิบมาคุยให้ฟังในคลิปนี้ด้วยก็ให้เข้าใจว่าเฟอินใช้มนต์บทนี้ได้ในเกมแต่ว่าถ้าเป็นในอนิเมะก็คือเป็นมนต์แบบว่าวีกาโจมตีธรรมดาธรรมดาถ้าเป็นกีกาโนวีกากามันก็จะเป็นลักษณะของการยิงพลังคลื่นลมที่มีความรุนแรงมากกว่าวีกาของตัวเฟอินนั่นเองครับแล้วทีนี้ปีศาจพันปีที่สามารถใช้ได้แหละเป็นตัวไหนซึ่งก็มาพร้อมกับน้องเลซ่าเมื่อกี้นะครับมาในช่วงที่หลอดมาชวนคิโยมาโระเข้าร่วมทีมนั่นก็คือปีศาจที่ชื่อแฟนทอมครับปีศาจที่ชื่อแฟนทอมตัวนี้นะครับมองภายนอกดูแล้วไม่น่าจะเป็นปีศาจใช้มนต์พลังลมได้เลยเนาะเออแต่ว่าเขาก็สามารถใช้มนต์กีกาโนวีกากานี้ในการที่จะปะทะกับกัชและก็คิโยมาโระได้ครับซึ่งกัชกับคิโยมาโระก็ต้านมนต์นี้ได้ทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สู้กันต่ออะไรนะแฟนทอมก็โดนกัชกับคิโยมาโระเผาหนังสือไปด้วยการที่จะโจมตีใส่หลอดแต่ทีนี้หลอดมันเอาเจ้าของหนังสือของแฟนทอมเนี้ยมาป้องกันการโจมตีครั้งนั้นเอาไว้ก็เลยรอดก็หมดไปนะครับผมสำหรับมนต์เจ็ดบทที่ปีศาจยุคปัจจุบันในอนิเมะนี้ใช้ให้เราเห็นแล้วก็ปีศาจพันปีที่แล้วก็สามารถใช้มนต์บทนี้ได้ด้วยบวกกับว่าอันที่เสริมมาในเกม original นะครับก็ขอนับเป็น part บวกกันแล้วกันนะครับว่าเสริมให้ว่ามันมีการอธิบายมนต์เชื่อมถึงกันแบบนี้ได้ระหว่างปีศาจพันปีที่แล้วกับปีศาจยุคปัจจุบันที่ใช้มนต์บทเดียวกันได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่หนำใจนะครับผมมีแถมให้สักอันหนึ่งได้ไหมอันเนี้ยไม่ได้เป็นการต่อสู้ในศึกของปีศาจพันปีนะครับแต่สันนิษฐานได้ว่าเป็นมนต์บทเดียวกันแน่ๆนั่นก็คือบาโอซาเกลกานะครับผมปีศาจไหนหนอที่ใช้บาโอซาเกลกาในปีศาจยุคปัจจุบันแน่นอนครับน้องกัชเบลนั่นเองครับแล้วทีนี้ปีศาจพันปีที่แล้วที่ไม่ได้กลายเป็นหินได้เป็นราชาจนมาถึงพันปีนี้นะครับนั่นก็คือปีศาจที่ชื่อว่าดาวันเบลซึ่งดาวันเบลเนี่ยเขาเป็นผู้ให้กำเนิดมนต์บาโอซาเกลกาแล้วก็ส่งต่อมาให้ลูกชายคนเล็กอย่างกัชอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นับว่าเป็นมนต์บทเดียวกันเป๊ะก็ว่าได้นะครับพ่อส่งให้ลูกเนาะจากดาวันเบลสู่กัชจากพ่อสู่ลูกด้วยประการฉะนี้ครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังไปในคลิปนี้นะครับโอ้เพิ่งรู้เหรอนี่ว่ามันมีมนต์ที่มันซ้ำกันได้แบบนี้ด้วยหน้าอะไรเงี้ยนะครับ มีเรื่องราวอะไรยังไงอยากจะพูดคุยอยากจะคอมเมนต์อยากจะเสริมกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ในคลิปนี้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ